สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล วันนี้ทักทายกับเมนูยำขนมจีนค่ะยำขนมจีนใส่กุ้งนะคะ มีวิธีทำง่ายๆมาฝากค่ะ รับชมวิธีการทำได้เลยนะคะ มีไข่ต้มหอมเด้มาแบบว่าแก้เผ็ด พวน พวน ปลาทูกับมีตกแต่งเพื่อความกิ๊บเก๋พวน โอ้มาส่งมาธรรมดาได้มือนี้ <laughs> รับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมค่ะยำขนมจีนก็ต้องมีขนมจีนค่ะ เนื้อสัตว์ก็วันนี้เจ๊ใส่ปลาทูทอด กุ้งต้ม กุ้งลวกอะนะคะ ไก่ย่อค่ะ พริก หอมแดง หอมแขก ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งมีอย่างก็ใส่ๆไปพี่น้องผักขาหรือชะอมสตอนะคะ ปลาร้าพริกป่นผงชูรสไม่กินก็ไม่ใส่ค่ะ ใส่น้ำตาลแทนได้นะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ คือน้ำปลาตราหยดทองค่ะ น้ำปลาปี สองพันยี่สิบ หอมนัวอร่อยกลมกล่อมแนะนำให้มีติดบ้านไว้นะคะ วิธีเฮ็ดง่ายๆเลยจ้าพี่น้อง ผงชูรส น้ำปลาแดก หรือน้ำปลาร้าค่ะ พริกป่น น้ำปลาตราหยดทองค่ะ ขาดบ่ได้ใส่ลงไป ตึ๊ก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 นัวนัวค่ะ น้ำบักนาว น้ำมะนาว พวน มีหยังก็ใส่ลงไปกันทั้งเบิดเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ใส่ถุงมือเด้อคนคนคนบัดที่นี่ เอาข้าวปุ้นลงไปโซเลโซเลเส้นมันจังบ่ติดกันเห็นบ่เห็นบ่อ่า แล้วบัดที่นี่นั่น ผักขาสตอผักขาหรือชะอมนะคะ พริก ทุกอย่างค่ะ ขยำขยำให้เข้ากันค่ะ ขยำขยำเบาๆนะคะ หลังจากนี้ชิมให้ได้เอาปื๊ดคือเฮียค่ะ หลังจากนี้ชิมให้ได้รสชาติที่ชอบพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ ง่ายบอกแล้วว่าง่าย ให้ตามใจฉันค่ะบ่บ่ได้ตวงสูตรนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ นี่นะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากนี้พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ อุ้ยหอมพี่น้องหอมหอม ป๊าดเทิงปรุงเทิงหยัง <laughs> เลิศ พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง ยำขนมจีนกุ้งสุกค่ะ พร้อมเสิร์ฟ กินกับผักสด ในนี่ก็ใส่สตอใส่ผักขาไปน้ำโอ้ลมหายใจคือสิสดชื่นแห้งมาแรงนี่ <laughs> บายเป็นจังใด มันจะแสบบ่คะ คักแน่ขั้นตอนการกินบานพี่น้อง กินเลย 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 กุ้งกุ้งกุ้ง โอ้ย คักหลาย อืม มันไม่ต่อมอยู่ครับ เพิ่งสตอ เพิ่งผักขา โอ้มือนี่ส่งเผ็ดมือนี่ส่งเผ็ด อืม ไข่ต้มแก้วเผ็ด ไข่ต้ม หวดด้วยน้ำปลาตราหยดทองค่ะ นิดหน่อยเพิ่มความนัวนะคะอร่อยกลมกล่อม อืม เสียงพญารอดไอ อยู่ <laughs> ข้างๆ สำหรับน้ำปลาตราหยดทองนะคะหอมนัวอร่อยกลมกล่อมมีขายที่บิ๊กซีมินิบิ๊กซีเทสโก้โลตัส ท็อปนะคะ เนี่ย รูปประกอบกันนะ แซ่บพี่น้องแซ่บ มากหลาย นัวๆแหมหอมๆแหมค่ะเป็นน้ำปลาแท้เนาะนี่ พ่วม อืม อืม <laughs> ผักสลัด โอ้เผ็ด กระสู้ ทั้งหยุ่มทั้งตะเกียบได้บ้าง ไก่ยอค่ะ เมนูนี้ยายช่วยกินตามได้ ค่ะเพื่อกินได้ จะไปทำลาย ฝรั่งค่ะ เผ็ด เออคือเผ็ดแห้งค่ะ เพิ่มน้ำปลากัน แซ่บแห้งเลยน้ำปลาตายเยอะท่องอืม ซิดเอาข้าวเหนียวจำซื่อๆกับแซ่บพี่น้องแซ่บลองเบิ่งเด้อ มีตีนเฮือนไว้ เลิศ มาก เผ็ด อืม อืม ผักขา กุย ผักขาพี่หน้าให้มาเด่น คักอยู่ สตอบาม โคตร น่า สนใจซิมบ่ มาซิมออกซื้อบ่คะ โนค่ะอังกิ้วบ่บักออกซื้อ ญาติ ไม่ได้ไผมักออกซื้อแต่คนเรียกเป็นน้ำหนังค่ะ แซ่บ อืม อืมอืมคักเนาะ ตบท้ายกับคำนี้นะคะ หางกุ้งค่ำนี่บ่คาย